อะไรนะเจ็ดแปดพันเลยเนี่ยโอ้ ขาดตาเลย เดี๋ยวมาบอกเข้าเบิร์ดก็สิว่า ได้ ซื้อเบียร์เบียร์บ่
กางเกง
มาส่งของ เป็นเรื่องอะไรกัน
พากันลูดเราห้องข่อยจนหมดวะ ว่าเรียนกับพ่อหยอดลูดอย่างเดียว
กูได้กิน
ฮะ ว่าไอ้คำกิน
เจียวออสเตรเลียนมาเจียวอุซเบย์
แพ้ยังก่อนหนึ่งศูนย์จุดโทษ
แพ้
แพ้ตัว
แพ้แพ้บอลมันคือโทษยิงบ่เข้า
เสร็จแล้วครับ
โอ้ยิงบ่เข้าเลย
ปลาดุกต้ม
ยิงบ่เข้า
ปลาร้า
โอ้ครึ่งแรก
โคราชเรียก
สี่หาลูก
หม้อปลาร้า
หาเบิด
ปลาดุก